ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในรายการspplloo12เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมานะพูดถึงแบบว่า โรงเรียนผมเปิดแล้วนะครับ ก็ การบ้านก็เยอะนะฮะก็ ไปทำคลิปลงไม่ได้แล้วนะเพราะว่า มันติดเรียนนะแล้วการบ้านมันก็ต้องเยอะด้วยนะครับ ก็ ในช่วงเปิดเรียนปีนึงเนี่ยประมาณนะผมอาจจะลงคลิปน้อยครับเพราะว่าการบ้านมันเยอะนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะส่วนเรื่องการ์ตูนโรงเรียนก็เกิดอะไรอย่างนี้ ผมก็จะผัดมาไปเดือนหน้า เพราะว่าเดือนนี้ทำไม่ทันแล้วนะครับ ส่วนคลิปของคุณ100 ซับก็รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า การบ้านเยอะมากนะถึงผมแค่ม.1แต่การบ้านก็เยอะแล้วอ่ะ เขียนแรงหนามด้วยนะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะครับ เพราะว่าโรงเรียนเปิดแล้วนะครับ ก็ วันนี้ครับก็ดูคลิปเก่าๆไปก่อนได้นะครับ ก็ พูดแค่นี้ครับสำหรับนี้ต้องไปครับ สวัสดีครับ